สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะที่สำนักงานใหญ่ค่ะเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง มินบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะบอกได้เลยว่าจะพามาอัปเดตรถ SUV ที่ยอดฮิตนะคะกับเจ้าตลาดของเรานะมามีมาให้ดู สอง แบรนด์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Honda หรือว่า Toyota ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครมองหารถกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่จะถึงนี้นะคะอยากได้เป็นรถ crossover หรือว่า SUV นะเดี๋ยววันนี้นุชจะพามาอัปเดตนะคะว่ามีคันไหนน่าใช้งานบ้างนะคะก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตแนะนำพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะคะเป็นที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองนะคะคุณพี่ขาตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง มินบุรีกรุงเทพใครมองหารถมือสองอยู่นะคะที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย กว่าคันเลยนะคะดูได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะหรือว่า SUV รถครอบครัวรถตู้เรามีให้เลือกหมดเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่ๆขาเดี๋ยววันนี้นุชจะพามาอัปเดตกันเลยนะคะบอกกันเลยว่าทั้งหมดที่นุชพาชมวันนี้ สวยทุกคันคุ้มทุกคันชอบแบบไหนจัดได้เลยค่ะคุณพี่ขามาเริ่มดูคันแรกกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นรถ SUV หรือว่ารถเจ็ดที่นั่งที่มาพร้อมความประหยัดกับค่าย โตโยต้าเลยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Veloz นะคะ หนึ่งจุดห้า Smart นะคะได้มาพร้อมความพรีเมียมออปชั่นครบมาให้แล้วและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากคันนี้นะคะได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะกับไมล์ใช้งานเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเลยคุณพี่ได้สีดำสวยๆมาให้แล้วมาพร้อมความพรีเมียมหรูนะคะแล้วก็ออปชั่นเนี่ยมีมาให้ค่อนข้างครบเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมเราการันตีมาให้นะคะตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนี่เลยนะคะภายในได้เบาะหนังสภาพสวยนะคะพรีเมียมมากมาพร้อมจอกลางนะคะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้สภาพสวยแล้วถือว่าออปชันมีให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะคันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะด้านหลังตัวรถนะคะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันสภาพสวยกว้างมากนี่นั่งสบายเลยแล้วก็มีเบาะแถวที่สามมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนั่งสบายไม่มีแออัดค่ะสำหรับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเรียมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมนะคะสวยครบจบ ในคันเดียวนะพี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยพี่ๆคันนี้นุชบอกเลยเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ๆมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับคันต่อไปเดี๋ยวจะพาดูสำหรับคนงบน้อยพี่ๆขาคันนี้ไม่ควรพลาดเลยอยากได้รถกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ผ่อนไม่แพงราคาถูกนะดูคันนี้เลยนี่นะคะกับ Toyota คันนี้เลย Avanza ค่ะพี่ๆค่ะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปี สอง พันสิบเก้า นะคะ ได้ เจ็ด ที่นั่ง ได้เป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วย และที่สำคัญผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกัน สอง รุ่นนี้นะคะ ถ้าใครเน้นประหยัดแล้วก็ออปชันมีมาให้ครบแล้วเป็น เจ็ด ที่นั่งที่แบบผ่อนเบานะ จัดได้เลยอีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะ Avanza นะคะ ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดห้า จี ค่ะ คันนี้ได้ในส่วนของภายในเบาะผ้าเดิมนะคะ สภาพสวย เกียร์ออโต้แล้วมาพร้อมจอกลางมีมาให้แล้ว แอร์ออโต้มีมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้ สภาพด้านในสวยเดิมค่ะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะผ้าสภาพสวยเดิมกริปเดิมนะ หรือจะเป็นโครงสร้างเราก็การันตีมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำมา ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ สามารถพับเบาะลงได้ด้วยเบาะผ้าอยู่ในสภาพเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังเนี่ยเดิมโรงงานค่ะ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้ว ห้องเก็บสัมภาระหรือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็มีมาให้ค่อนข้างกว้างนี่นะคะ สามารถพับเบาะด้านหลังลงได้ขนสัมภาระได้จุกๆนะ หรือว่าจะนั่งกันแบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่ เจ็ด ท่านเนี่ยก็ไม่แออัดนะคะสำหรับตัวนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเลยพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยออปชั่นครบผ่อนถูกนะคะ รายได้คันนี้อยู่ที่แค่แบบ หมื่นแปดพัน ขึ้นนะ ก็สามารถออกคนเดียวได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเลย สนใจแคปทะเบียนมาหานุชได้เลยนะคะ หรือถัดมานะคะกับค่าย Honda กันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเล่นสาย Honda อยู่อยากได้ เจ็ด ที่นั่งราคาถูกนะคะ คันนี้เป็น Honda Mobilio นะคะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ค่ะคุณพี่ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไมล์แค่หลักหมื่นปีใหม่ด้วยนะคะ คันนี้ราคาถูกผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจ inbox ได้เลย คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ถือว่าเป็นตัวท็อปของตัวเครื่องนี้เลยนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ ได้ในส่วนของสติกเกอร์ อาร์ เอส แท้โรงงานมีมาให้แล้วสภาพสวยนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ คันนี้ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ถือว่า โอ้โห เป็นรุ่นที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีส้มนะคะ เดินเดินได้ด้วยสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ตัว อาร์ เอส แล้วก็จอกลางนะคะ แล้วก็จะเป็น Air Auto Gear Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ถือว่าภายในเนี่ยมีมาให้ครบมากนะคะ ตัวเบาะผ้ามาในสภาพเดิมนะคะ สวยๆ หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่เลยสภาพสวยมาก นะคะ นั่งสบายได้ไม่มีแออัดเลยพี่ๆค่ะสำหรับใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยพี่ๆคันนี้นุชบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ด้านหลังตัวรถค่ะ เปิดด้านท้ายมานะคะ ตัวเบาะเนี่ยนั่งเจ็ดท่านไม่มีแออัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็พับเบาะด้านหลังลงสามารถมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นเลยนะคะสำหรับตัว Honda Mobilio คันนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อนุชเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยมาลองขับได้ มาดูโครงสร้างได้มาดูออปชันได้เลยนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะสนใจทักเข้ามาหานุชได้เลยนะคะ และถัดมาเลยคันนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ฮอตยอดฮิตแล้วก็ขายดีมากๆตอนนี้นะคะ มีเข้ามากี่คันก็ไม่อยู่อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะถือว่าเป็นรถ crossover หรือว่า SUV ที่มาแรงในตลาดรถมือสองอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกัน และคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะนานๆจะมีเข้ามาที ใครไม่อยากดูแลในส่วนของตัวตัวไฮบริดนะคะ ก็จัดได้เลยปี ยี่สิบสอง ค่ะ คันนี้ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลเท่านั้น ถือว่าไมล์ไม่ได้เยอะเลย แล้วก็ออปชันคันนี้มีมาให้ค่อนข้างครบค่ะ ด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ดีไซน์นะคะ ด้วยกระจังหน้าสีดำเงา ความสปอร์ตมีมาให้ครบแล้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่คะพร้อมไฟ daytime running light มีมาให้สภาพสวย เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา กระจกรอบคัน part เดิมโตโยต้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะใครสนใจนะคะ ติดต่อด่วนเข้ามาได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำเบาะหนังสภาพสวยแล้วเรียบร้อยมาพร้อมจอกลางค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ระบบ Air Auto Gear Auto มีมาให้สภาพสวยเลย คันนี้ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามพัน กิโลเท่านั้น สีขาวมุกสวยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะคะ สวยเดิมแบบนี้ค่ะนี่นะคะเหลี่ยมสันเส้นสาย ไฟท้ายมาในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวมานะคะ ห้องเก็บสัมภาระค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างน็อตแต่ละจุดมาในสภาพเดิมแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ สนใจติดต่อได้เลยคันนี้นะคะ กับ Toyota Corolla Cross เนี่ยนะคะ หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นรุ่นฉลอง หกสิบ ปีด้วยนะคะของ Toyota บอกได้เลยว่าออปชันมีมาให้ล้น ขับสนุกนะคะแล้วก็เบนซินเนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่อยากได้เป็นตัว Cross ที่เป็นเครื่องยนต์ขับสนุกแล้วก็เป็นตัวเบนซินเนี่ยคันนี้น่าใช้งานนะคะ ถัดมาเลยคันนี้เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักในกรุงเทพเป็นหลักพี่ๆขานะคะกับ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium คันนี้ ได้เป็นรุ่นรองท็อป แต่บอกเลยว่าอัตราสิ้นเปลืองคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลลิตร เพราะฉะนั้นใครที่เน้นการใช้เมืองในเน้นการใช้งานในเมืองนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะคะ ออกต่างจังหวัดก็คุ้มค่านะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นรุ่นรองท็อป แต่บอกเลยออปชันมีมาให้ครบค่ะ คันนี้ได้รถปี ยี่สิบสอง ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสน กับอีก สามพัน กิโลนะคะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย การันตีโครงสร้างมาให้แล้วค่ะ ตัวรถมาในสภาพเดิมโรงงานออปชันมีมาให้แบบครบๆ มาดูกันว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้าง นี่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้น่าใช้มาก เพราะว่าใหม่ นะคะพวงมาลัย multifunction ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสามพันสองร้อยหกสิบ กิโลคือไมล์แท้นะคะ มาพร้อมจอกลางรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ Air Auto Gear Auto และคันนี้ได้เบาะหนังสภาพสวยแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าโอ้โห คุ้มกันแน่นอนออปชันมีมาให้แบบครบๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวด้านหลังนี่เลยนะคะ เบาะสามารถพับลงได้ หกสิบ สี่สิบ กันเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนั่งกันสบายมากไม่มีแออัด แอร์ตอนหลังมีมาให้สภาพสวยแล้วนะคะเรียมสันเส้นสายเนี่ยมาในสภาพเดิมด้วย ด้านท้ายตัวรถไม่มีริ้วรอยแตกร้าวมานะคะ ประตูด้านหลังคันนี้เปิดปิดไฟฟ้ามาให้แล้วสำหรับตัวไฮบริดนะคะ ก็ถือว่าใช้งานสะดวกสบายกันเลย มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างค่ะด้านหลังนะคะ ตัวโครงสร้างเนี่ยไม่มีริ้วรอยการแกะไขเลยอย่างเช่นตัวน็อตนะคะมาในสภาพเดิมนะคะ แล้วก็นี่นะคะกว้างๆมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ และคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ แนะนำค่ะสำหรับใครที่เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลย อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลลิตรกันนะคะ และได้เป็นรถปี ยี่สิบ ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ๆคะจัดได้จัดเลยค่ะ คุณพี่คันนี้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ และคันสุดท้ายค่ะคุณพี่คันนี้เลยนะคะกับ Honda ซี อาร์ วี คันนี้นะคะนุชต้องบอกว่าใครที่พลาดก็ถือน่าเสียดายอีกหนึ่งคัน อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าตัว ซี อาร์ วี ตอนนี้มาแรงมากสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งหนึ่งเลยความพรีเมียมนะคะ แล้วก็ออปชันที่เขามีให้มาครบ และยิ่งเป็นราคามือสองโคตรดีนะคันนี้แนะนำค่ะกับตัว ซี อาร์ วี นะคะ สองจุดสี่ อี Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเสนอขายคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น ดีไซน์พรีเมียมหรูหรามาให้แล้ว ออปชั่นครบครบ ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจคันนี้จองได้เลย เพราะสเปคนี้สีขาวมุกมีแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะคุณพี่ ด้านหน้าตัวรถดีไซน์ด้วยไฟ Full แอล อี ดี มีมาให้สภาพสวยนะคะ ได้แม็กอลลอยขอบ สิบแปด มีมาให้สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อย เรียมสันเส้นสายสีงานสีไม่มีผิดเพี้ยนสีเบาบางเดิมโรงงาน ภายในออปชันมีมาให้ครบเลยเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ มาพร้อมจอกลาง รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะระบบ L Auto มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อย หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะนี่กว้างขวางนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วตัวเบาะหนังตึงเดิมนะคะ พับลงได้เป็นรถบ้านได้ ซี อาร์ วี ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานดีนะ SUV ที่ใช้งานดีต้องยกให้เลยนะคะกับ ซี อาร์ วี คันนี้นุชบอกได้เลยว่า ซื้อไปไม่มีเสียค่ะ มีแต่ได้กับได้ เพราะคันนี้ได้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น แล้วได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพี่จ๋า ใครสนใจนะคะ inbox เข้ามาได้เลย มาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึงพี่ๆ นี่ ประตูด้านหลังเปิดปิดไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะสำหรับตัวโฉมนี้ เบาะหลังพับลงได้ขนสัมภาระได้ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ด้านท้ายตัวรถไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักมานะคะ แล้วก็การันตีมาให้เลย เรามีการตรวจรถให้คุณพี่ทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่นุชพาดูนี้ จะมีใบการันตีการตรวจรถให้ทุกคันค่ะ เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้น และที่สำคัญนะคะ แจกโปรกันนิดนึงค่ะคุณพี่ขา ในที่ลูกค้ามาจากคลิปนี้นะคะ นุชให้ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีเลยนะคะสำหรับใครสนใจข้อเสนอดีๆ หรืออยากจัดไฟแนนซ์คันไหนนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว SUV มือ สอง เข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะพี่ๆถ้าเกิดว่าใครสนใจรถมือสองนะคะฝากไว้ด้วยนะ สามารถสอบถามนุชเข้ามาโดยตรงได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง ยินดีคำปรึกษาทุกเคสนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจบคลิปกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ